รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนบูรณาการองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองต่อความต้องการใช้น้ำในแต่ละพื้นที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายและภาคเอกชนระดมสรรพกำลังและทรัพยากรเพื่อแก้ไขและบรรเทาปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในรูปแบบโครงการต่างๆดังนี้โครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับกองทัพบกการประปาส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนสนับสนุนจุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชนและเปิดให้บริการฟรีในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตกรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับกลุ่มอีซูซุประเทศไทยส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดให้แก่โรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลนน้ำสะอาดช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่นักเรียนบุคลากรและคนในชุมชนโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเรดาร์ ตำบลปรังเพ อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำสะอาดในการอุปโภคบริโภคภายในสถานศึกษานับเป็นภารกิจสำคัญที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างทั่วถึง